อัปเดตข่าววันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ Bill Gates นะครับที่เขาถือ position short นะตัว Tesla นะครับอยู่หลายพันล้านเลยนะฮะและฝั่งของ Cryptocurrency นะครับที่มีความคึกคักกลับมานะเพราะว่าตัว Luna 2.0 เนี่ยเริ่มกลับมาเทรดแล้วนะครับแล้วก็ Bitcoin ด้วยมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter นะครับ แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency ทางด้านเทคนิคเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนจะไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีนิดหนึ่งนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเช้านี้เนาะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลา 6:50 นะครับก็ยังไม่ปิดในภาพ day นะเพราะปิด 7 โมงนะครับแล้วก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยเป็นตลาดที่เปิดอยู่ตลาดเดียวนะครับตลาดอื่นเนี่ยปิดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับ ทางฝั่ง NASDAQ นะครับทองคำนะครับหรือว่าค่าเงินต่างๆเนี่ยปิดหมดนะครับคราวนี้มาอัปเดตในตัวฝั่งของ Bitcoin นิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Bitcoin เนี่ยวิ่งอยู่ในลักษณะของ การลงมาเป็นกรอบนะครับตัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแบบ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งหลังจากนี้น่าจะมีการเลือกทิศทางนะเดี๋ยวผมจะลองขีดให้เพื่อนดูภาพคร่าวๆนะว่าถ้ามันลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับมันอาจจะลงมาดีดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันแล้วก็เลือกลงไปหรือว่าเลือกขึ้นนะครับจากตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันน่าจะบีบกรอบมันน่าจะบีบลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งหลังจากนี้น่าจะ มีการเลือกทิศทางเร็วๆนี้นะครับในมุมมองของผมนะซึ่งถ้าเกิดเราดูจากฝั่ง RSI เนี่ย RSI น่าจะ มีการปรับตัวลงได้อีกนะครับก็มีโอกาสที่จะเบรกลงค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับ BTC นะครับแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้มีการเบรกขึ้นเลยอันนี้คือว่าโอเคนะฮะแล้วก็ไปยืนในลักษณะของ trend line ด้านบนนะครับที่เคยเป็นแนวต้านมาก่อน นะฮะอันนี้คือมุมมองของ BTC นะคราวนี้ อยากให้เพื่อนดูในฝั่งของ DXY นิดนึงว่ามันมีความแปลกๆนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวดอลลาร์เนี่ยมีการเทขายออกมานะครับก็คือขายเงินดอลลาร์ มาซื้อทรัพย์สินต่างๆหรือว่าเอาเงินดอลลาร์เนี่ยไปซื้อทรัพย์สินต่างๆกันนะครับแต่ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยไม่ค่อยมีการกระเตื้องเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ฝั่งของ ตัว ดาวโจนส์นะหรือว่าหุ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับดาวโจนส์ NASDAQ เนี่ยก็มีการบวกกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนั่นหมายความว่าเงินดอลลาร์ที่มันมีการอ่อนตรงนี้น่าจะไหลกลับมาในฝั่งหุ้นซะมากกว่า นะครับแต่คราวนี้ในฝั่งของตลาดบ้านเราเนี่ยในฝั่งของตัวเหรียญ KUB นะที่เป็นเหรียญเบอร์1นะครับในบ้านเราแล้วก็เป็น exchange อันดับ1ของประเทศไทยนะครับก็มีการปรับตัวลงมานะครับแถวๆประมาณ89 บาทละนะครับถ้าเกิดเราดูในภาพ week เนี่ยไกลๆหน่อยนะครับ ภาพ week เนี่ยมีการ drop ลงมาจาก peak ๆเลยนะครับก็แถวประมาณเกือบ 600อ่ะนะครับ 79 นะครับ ก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็หลุด 100 ลงมาแล้วนะครับ หลายๆคนก็ค่อนข้างกังวลนะกับเรื่องดีลนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเราลองวัดตัว Fibo นะของฝั่ง KUB นะครับ ก็เหมือนจะลงมาแถวแถวโซนแนวรับแล้วนะที่เป็นโซน Fibo ด้านล่างนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลยนะตอนนี้สำหรับ KUB นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูในภาพ day นะ ภาพ day เนี่ยจะมีลักษณะของdivergence ของตัวราคาเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอลบ Fibo ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ มันดูรกๆนะ ลบได้ไหม ปึ๊บนะครับ ลบออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งของ แนวรับตรงนี้นะที่มัน drop ตัวลงมาใช่ไหมแถวประมาณ 80 กว่าตรงนี้ แล้วก็ราคาตัวลงก็จริงนะครับ แต่ตัว RSI เนี่ยมีการทำ divergence เกิดขึ้นนะครับ นี่นะฮะนี่ divergence เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีการแปรผันที่ไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็น่าจะมีการ rebound การกลับตัวแถวๆนี้นะ ก็จะต้องรอดูพวก Big White นะครับ พวก engulfing เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะสำหรับตัว KUB นะฮะดูในภาพย่อยๆนะ ภาพ 4 ชั่วโมงนะครับ ภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย เหมือนจะนะครับ เหมือนจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นนะ ต้องรอดูว่ายืนได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเทรดเข้ามาในลงทุนในฝั่งคริปโตเคอเรนซีในบ้านเรานะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในข่าวแรกกันดีกว่านะครับ ข่าวแรกเนี่ยผมอยากจะพูดคุยถึงตัวอีลอน มัสนะว่าอีลอน มัสเนี่ย เขาได้มาพูดนะครับว่าบิลเกตเนี่ยมี position นะของ Tesla ที่เป็น short position หลายพันล้านเลยนะครับ ล่าสุดที่เขาอัปเดตมาประมาณ1.5 นะครับถึง2 billion นะครับก็คือประมาณ 2,000 ล้านนะครับ ซึ่งเป็น position short ของตัว Tesla แล้วก็ตอนนี้ น่าจะมี profit เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ตัว Tesla เนี่ยมีการปรับตัวลงมา แต่เพิ่งมีการดีดตัวมาเมื่อวันศุกร์เองนะครับ ถ้าเพื่อนลองดูกราฟของ Tesla นะ Tesla โอเค นี่กราฟของ Tesla นะครับ ถ้าเราดูจากตัวภาพ day หรือภาพ week นะครับ สังเกตดูนะครับว่า Tesla เนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มีการดีดตัวกลับมา แล้วบิลเกตเนี่ยก็มีการ short ลงมานะครับ ในปริมาณเยอะมากๆนะครับ นั่นหมายความว่าเขาน่าจะมี profit เกิดขึ้นละนะครับ ทางฝั่งอีลอน มัสเขาก็พูด ตรงนี้เนาะนะฮะ ส่วนฝั่งบิลเกตเนี่ยเขาได้มีการ short เพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น 500 ล้านนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 1.5 เพิ่มมาเป็น2 billion นะครับ ก็ประมาณ 4-5 เท่านะครับที่เพิ่มขึ้นมา ก็ต้องรอดูกันนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนนี้นะครับสองคนนี้โอเค ข่าวที่ 3 ข่าวที่2นะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงตัว LUNA 2.0 เนาะที่เพื่อนๆได้รับการ AirDrop กันละนะครับ แล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยเริ่มเข้ามาเทรดแล้วนะครับใน exchange ต่างๆ แล้วก็มีการเปิดให้เข้ามาเทรดกันมากขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OKX นะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Bybit นะครับ Bybit เนี่ยก็เปิดแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ราคาที่เปิดอยู่แถวประมาณขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาอยู่แถวประมาณเกือบ 20 ดอลได้นะครับ แล้วก็ drop ลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 ดอลนะครับ ก็ต้องเทรดกันอย่างระมัดระวังนะ ผมต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนต้องเทรดกันแบบระมัดระวังจริงๆนะครับ เพราะว่า ในตลาดคริปโตตอนนี้ มีการเก็งกำไรนะครับ แล้วก็การคาดหวังนะครับ การกลัวนะครับ กันค่อนข้างเยอะเลย ท่านเพื่อนลองสังเกต Fear and Greed Index เนี่ยก็ drop ลงไปอยู่แถวประมาณ 10 ระดับ 10 ละนะครับ 10 นิดๆตลอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเก็งกำไรมันจะสวิงแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ย ต้องการผลกำไรแบบระยะสั้นนะครับ พอมันดีดกับดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็ขายก่อนละนะครับ อะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็คำนวณความเสี่ยงคำนวณเงินที่เราเข้าไปเทรดกันให้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวถัดมานะ ผมอยากจะพูดคุยถึงตัว เหรียญนะครับ ตัว USDT นะครับ ที่มีปริมาณการถือนะครับ drop ลงนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยมีการเทขายตัว USDT ออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปถือพวก USDC นะครับ หลังจากนี้หลังจากเกิดวิกฤตนะครับ แล้วก็ตอนช่วงเวลานี้นะครับ กันมากขึ้นนะฮะโอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าตัวเลขนะ แล้วก็กราฟนะครับ มัน มีลักษณะยังไงนะครับ นี่อันนี้ จะเป็นตัวเลขของ USDC นะครับ เทียบกับ USDT Market Cap นะครับ ที่เป็น percentage 30 วันนะครับ ก็ตัว USDT เนี่ยมีการ drop ลงมานะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ drop ลงมาประมาณ เกิน 10% นะครับ แล้วก็ตัว USDC เนี่ยพุ่งนะครับ ขึ้นไปแตะเกือบประมาณ 10% นะครับ ในการที่เข้าไปถือ เพราะว่าผู้คนเนี่ย กังวลนะเรื่องความไม่เชื่อมั่นของตัว USDT นะครับ ว่ามันมี asset ที่เป็น back จริงๆไหมนะครับ ตัว audit เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็มันมีเคสที่เกิดขึ้นของ Luna ด้วยนะครับ ของตัว UST นะครับ ที่มัน drop ลงมาแล้วก็หลุด peg แล้วก็ลงไป อยู่ระดับใกล้ๆศูนย์เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะก็เลยทำให้ขาดความเชื่อมั่นในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งตัว USDC เนี่ยเป็นเหรียญที่มีคนถือนะครับอันดับ 2 ของโลกนะครับ ตอนนี้แล้วก็อันดับ1เนี่ยยังเป็น USDT อยู่นะครับ อาจจะต้องรอดูนะว่าหลังจากนี้ USDC จะขึ้นเป็นอันดับ 1 ได้หรือเปล่านะครับ โอเคข่าวถัดมานะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงตัวการยอมรับมากขึ้นนะแล้วก็การเปิดนะครับให้กับทางฝั่งของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ CBDC นะครับที่ทางอินเดียเนี่ยเขาจะได้มี การเปิดตัวละด้วยวิธีการลงคะแนนนะครับ จากทางประชาชนด้วยนะครับ แล้วก็ทางรัฐนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องดีๆนะครับที่คริปโตเคอเรนซีที่ฝั่งของ Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ยก็น่าจะมีความแพร่หลายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทางรัฐเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาใช้ CBDC เนี่ยก็อาจจะมีการใช้ระบบนะครับตัวบล็อกเชนในด้านอื่นด้วยนะครับ อันนี้คือมุมมองของผมเองนะ โอเค ข่าวสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงเรื่องการขุดนิดนึงนะว่าตัว Bitcoin Network Difficulty นะที่เป็นความยากในการขุดเนี่ยมันมีการ drop ตัวลงมานะครับ drop ลงมา 4.3% เลยนะครับ ลงมาที่ 29.897 T นะครับ ซึ่ง drop ลงมามากสุดนะในระยะเวลา 10 เดือนนะครับ อันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า เรื่องความยากของการขุดเนี่ยของ Bitcoin มันจะขุดง่ายขึ้นนะครับและการขุดง่ายขึ้นเนี่ยคนที่เปิดเครื่องขุดอยู่นะครับหรือว่าเข้าไปในอุตสาหกรรมการขุดเนี่ยก็จะมีผลตอบแทนที่มากขึ้น เพราะว่าพอขุดง่ายขึ้นผลตอบแทน reward ก็จะได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัว BTC นะครับแล้วก็เหรียญอื่นด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเหรียญอื่นต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะ drop ใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นจากตัว price ราคา แล้วก็คนที่มีการปิดเครื่องในการขุดกันไปเยอะนะครับนั่นหมายความว่าทำให้เหลือคนที่ขุดอยู่ หลังจากนี้น้อยลงนะครับก็คนก็ expect ตัวราคากังวลเรื่องตัวราคากันเยอะนะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าอุตสาหกรรมการขุดเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางลองทุนเองอ่ะก็เลยเริ่มมีการเข้าไปในอุตสาหกรรมนี้ละนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปให้กับเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับเป็นซีรีส์ก็ฝากติดตามกันด้วย และสรุปข่าวในวันนี้นะครับทางฝั่งของบิลเกตนะครับก็ได้มีการถือ position short นะของ Tesla เพิ่มมากขึ้น 4 เท่าเลยนะครับแล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะครับก็มีความคึกคักกันมากขึ้นในการเทรดนะเพราะว่าทางฝั่งของ Luna 2.0 เนี่ยก็เริ่มเปิดเข้ามาเทรดละนะครับเพื่อนๆต้องเทรดกันอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ประเมินความเสี่ยงให้ดีนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่องลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ